สวัสดีค่ะ วันนี้โบมีเมนูผัดหมี่ซั่วเสริมสิริมงคลต้อนรับเทศกาลตรุษจีนมาฝากค่ะ ผัดหมี่ซั่ววันนี้เราใช้น้ำมันในการผัดนิดเดียวนะคะ แต่รับรองว่ายังอร่อยเส้นเหนียวนุ่มเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมผักที่จะใช้ในวันนี้กันนะคะ กุ้ยช่ายสองต้นค่ะ หั่นเป็นท่อนประมาณสองนิ้ว เห็ดหอมสดสามดอกสไลด์บางๆค่ะ ถั่วลันเตาหวานลอกเส้นด้านข้างออกแบบนี้นะคะ แล้วก็แครอทหั่นเป็นเส้นยาวๆค่ะ แฮมสี่แผ่นหั่นเป็นชิ้นพอดีคำได้เลยค่ะ หั่นอาหารเสร็จแล้วก็เก็บล้างเลย ครัวจะได้ไม่ดูเลอะเทอะนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมพร้อมหมดแล้วเราไปผัดหมี่ซั่วกันค่ะ ขั้นตอนแรกตั้งน้ำให้เดือดจัดๆเลยค่ะ ใส่เส้นหมี่ซั่วลงไปประมาณครึ่งถุง แล้วก็ต้มเส้นหมี่ซั่วให้สุกนะคะ ต้มประมาณ สองถึงสาม นาที จากนั้นตักขึ้นพักไว้ไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ จะช่วยให้เส้นไม่สุกจนเกินไป เส้นจะได้ไม่เละค่ะ เส้นหมี่ซั่วเขาจะเค็มนะ เราล้างน้ำนิดหน่อยจะช่วยลดความเค็มได้ค่ะ เสร็จแล้วตักขึ้นจากน้ำแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เปิดเตาใช้ไฟปานกลางค่ะ ตั้งกระทะนะคะ พอกระทะร้อนใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เห็ดหอมที่เตรียมไว้ค่ะ ผัดจนหอมแล้วก็สุกดีเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่ถั่วลันเตาลงไปผัดค่ะ เราจะใส่ผักที่สุกยากๆก่อนนะคะ จากนั้นใส่แฮมค่ะ เราจะผัดแฮมให้หอมแล้วก็สุกดีเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่แครอทค่ะ ผัดให้แครอทนิ่มลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่เส้นลงไป แล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนค่ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนชา สุดท้ายใส่ผักกุ้ยช่ายที่เตรียมไว้ค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เส้นหมี่ซั่วนี่เขาจะเค็มอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ปรุงรสให้เค็มมากนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ นี่นะคะ ผัดหมี่ซั่วสูตร healthy ของเราในวันนี้นะ ใช้น้ำมันในการผัดนิดเดียวเองนะคะ แต่ว่าเส้นก็ยังเหนียวนุ่มไม่ขาดไม่เละเลยนะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ วันนี้โบกินจนหมดแล้วนะ ขอตัวไปล้างจานด้วยน้ำยาล้างจานออร์แกนิกพิปเปอร์สแตนดาร์ดที่ล้างจานสะอาดปราศจากสารเคมีอันตรายก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ